สวัสดีค่ะทุกคนเหวินๆนะคะ ห่างหายกันไปเกือบปีเลยเนาะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย เป็นคลิปที่เหวินถ่ายตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 63 หรือว่า ปีที่แล้วนั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่เหวินมีโอกาสได้เดินทางไปตามรอยตามสถานที่ต่างๆ จากซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเองค่ะ เป็นซีรีส์ที่ดีมากๆเลยเนาะทุกคนสำหรับคนที่เคยดูแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะอยากมาภูเก็ตกันมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเหวินจะเดินทางไปที่ไหนบ้างก็ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับสถานที่แรกนะคะก็คือถนนเยาวราชที่ตั้งอยู่บนโอทาวของภูเก็ตค่ะ ที่ที่เหวินยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ในซีนที่เต๋เนี่ยกลับมาจากกรุงเทพใน EP แรกค่ะ ตรงนี้เลยที่เป็นแผงกั้นสีเหลืองๆเนาะ ก็ สำหรับบล็อกในวันนี้เนี่ย เหวินน่าจะ บอกสถานที่ ในซีรีส์เนี่ยได้ไม่หมด ทุกที่นะคะ เพราะว่าจริงๆที่เหวินไปเนี่ยตั้งใจจะไป วนรอบโอทาวเลย แบบว่าไม่อยากจะ fix ว่าแบบเฮ้ยตรงนี้เป็นที่ที่ relate จากในซีรีส์นะอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับที่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ซีนที่อยู่ในซีรีส์เนาะแต่ว่าเหวินเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าเออตึกมันสวยดี อยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรเนาะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาให้ใส่แมสเข้าไป แต่ว่าคุณพ่อดันลืมเอาลงมาจากรถเนาะ ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะ ถ้ามีครั้งหน้าก็รู้สึกว่าอยากจะไปอีกรอบเหมือนกัน เพราะว่า มันสวยมากจริงๆ ถ้าใครมีโอกาสได้ไปโอทาวของภูเก็ตเนี่ย บอกได้เลยว่า คาเฟ่เต็มสองข้างทางเลยค่ะทุกคน คือแบบหันไปทางไหนก็มีแต่คาเฟ่สวยๆ ตกแต่งได้แบบเก๋มาก แต่ว่าเหวินไม่ได้เข้าไปสักที่เลยทุกคน เพราะว่าเวลาในการเดินเที่ยวเนี่ยค่อนข้างจำกัดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป เที่ยวต่อ ที่อื่นไม่ทันนะคะ ก็เลยไม่ได้แวะที่ไหนเลยเนาะ แอบเสียดายนิดนึง รู้สึกว่าถ้าไปรอบหน้าเนี่ย ต้องแบบ จัดสักที่สองที่ละ นี่ร้านดีบุก สำหรับสถานที่ที่2นะคะ ก็คือร้านดีบุกเนาะ เป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างเห็นในหลายๆซีนเหมือนกันในซีรีส์นะคะ ก็บรรยากาศแบบ เมืองเก่าแบบว่า วินเทจหน่อยเนาะ ก็สำหรับโต๊ะตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ในซีนที่ ตาลกับเต๋เนี่ยมาทานข้าวกัน แล้วก็ที่โอเอ๋วมาทานโอเอ๋วนะคะ ตอนที่เหวินมาถึงเนี่ย แล้วคุณพ่อบอกกับ พนักงานว่าแบบมาทานโอเอ๋วอะไรอย่างนี้ พนักงานก็แบบอ๋อมาตามซีรีส์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่า ต้องเป็นสถานที่ที่ฮิตมากๆที่หนึ่งเลยเนาะ สำหรับสถานที่ที่3นะคะ ก็คือโรงเรียนกวดวิชาภาษาจีนในซีรีส์เนาะ เหวินไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสถานที่จริงเนี่ยมันคือสถานที่สำหรับทำอะไร แต่ว่ามันอยู่ถัดจากร้านดีบุกเลยนะคะ ไม่ต้องเดินไปไหนไกลเลย มาถึงสถานที่ที่4แล้วนะคะ ก็คือบ้านของเตนั่นเอง สถานที่จริงก็คือร้านโกปี้เตี่ยมนะคะ แต่ว่าเหวินไม่ได้เข้าไปเนาะ เพราะว่าเหวินทานเจเนาะ แล้วก็ ไม่รู้จะกินอะไรข้างในด้วย ก็เลยแวะมาหวีดๆหน้าร้านเอา นี่ซีนนี้เลย ข้างๆนี้เป็นธนาคารกสิกรเนาะ แบบสวยมากทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่5นะคะ ก็คือ โรงแรมออนออนเนาะ จะเป็นที่ที่ เหล่าแก๊งของเต๋กับโอเอ๋วเนี่ยมาทาน โอเอ๋วกัน แล้วก็มี ซีนที่เต๋กับโอเอ๋วมานั่งคุยนั่งติวกัน แต่ว่าจะเป็นในส่วนของชั้นบนนะคะ แต่ว่าเหวินไม่ได้เข้าไปจริงจังเนาะ ตรงกันข้ามกับสถานที่ที่6นะคะ ก็จะเป็นร้านตู้กับข้าวเนาะ จะเป็นจุดเอาไว้จำนะคะ สำหรับสถานที่ที่6นี้นะคะ ก็คือมูลนิธิแสงธรรมนะคะ คิดว่าหลายๆคนคงจะจำได้แม่นยำเลย เพราะว่า จะเห็นบ่อยมาก แล้วก็เป็น ซีนที่น่าจดจำที่สุดก็คือจะเป็น EP แรกที่เขาทะเลาะกัน แล้วก็แบบวิ่งตามกันอะไรอย่างนี้ สำหรับสถานที่นี้นะคะ ก็เหวินมากับป๊าป๊าแค่2คนเนาะ มาม้าเนี่ยเดินไม่ไหวแล้วทุกคนก็เลยต้องแวะร้านนวดระหว่างทางนะคะ ก็เดี๋ยวหลังจากเดินเที่ยวเล่นตรงนี้เสร็จก็จะกลับไปรับนะคะ สวยมาก ตึกสีฟ้าคือสวยมาก ว้าวก็ตั้งแต่ที่ประตูจนมาถึงทางเดินตรงนี้เนี่ย ก็คือที่ที่เตกับโอเอลเนี่ยมาคุยกันมาทะเลาะกัน ตึกสีฟ้านี่สวยมากเลยนะทุกคนแบบมันสวยมากเหมือนหยุดมองไม่ได้เลยตอนไปนะคะ
เหงื่อออกไม่ไหวแล้ว ครบชั่วโมงไหม
ครบแล้ว
ไม่รู้ ร้านตู้กับข้าวก็เป็นแลนด์มาร์คเหมือนกัน
ค่ะก็หมดไปสำหรับวันแรกแล้วเนาะ เหวินได้กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เหวินจองโรงแรมเป็นค่อนข้างห่างจากตัวท่าเรือเลยนะทุกคน ก็ถ้าใครมี plan จะข้ามฝั่งไปที่เกาะอะไรอย่างงี้ก็อยากให้ดู location ดีๆเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของห้องของป๊าป๊ามาม่านะคะ จะเป็นห้องใหญ่เนาะ โรงแรมที่เหวินจองเนี่ยเหวินจองเป็น2ห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่ ก็แอบถ่ายวิวมาให้ดูกันนิดนึงเนาะ ในส่วนของห้องถัดไปนี้นะคะ ก็คือห้องของเหวินเนาะ เป็นห้องที่เล็กกว่าห้องเมื่อกี้ แต่ว่าหน้าต่างรายล้อมแล้วก็วิวสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ มาต่อกันที่สถานที่ที่ 7 เลยแล้วกันเนาะ ก็คือหาดยานุยนั่นเองค่ะ เป็น location สำหรับถ่าย MV กีดกันเนาะ จะเห็นได้ในฉากที่เตกับโอเอ๋วเนี่ยวิ่งไล่จับกันตรงนี้ เขาวิ่งไล่จับกันหรือเปล่าทุกคน <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็น day 2 สำหรับทริปนี้แล้วเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยวันก็จะพยายามตามเก็บสถานที่ต่างๆที่สามารถขับรถวนได้ภายในเมืองก่อนเนาะ จริงๆเหวินตั้งใจจะไปเกาะราชาเหมือนกัน แต่ว่าเหวินคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ถึงเวลาเนาะ เพราะว่าไปเกาะราชาเนี่ยถ้าไม่ได้ไปดำน้ำก็น่าจะเสียเที่ยวอยู่นะ ก็คิดว่าโอกาสหน้าถ้ามีก็จะไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฉากใน MV เนาะ เนี่ยเขาวิ่งไล่จับกันป่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไงอะ หาดยานุ้ยเนี่ยเป็นสถานที่ที่เหวินเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ complete มากๆ คือเหวินประทับใจมากๆเลยเนาะ ต้องขอบคุณซีรีส์จริงๆที่ทำให้เหวินได้รู้จักชายหาดแห่งนี้เนาะ คือต้องบอกตามตรงว่าเหวินค่อนข้างมาภูเก็ตบ่อยเนาะ แต่ว่าจะไปชายหาดที่อื่นนะคะ ไม่ได้รู้จักเลยดีกว่า ไม่ได้รู้จักชายหาดนี้เลย ทั้งๆที่มันอยู่ใกล้แหลมพรหมเทพมากทุกคน แต่เหวินก็ไม่ได้นึกเอะใจว่าข้างๆจะเป็นชายหาดเนาะ ซึ่งวิวรอบๆเนี่ยเป็นวิวที่สวยเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เหวินประทับใจมากๆเลยก็คือความใสแล้วก็สีสันของน้ำเนาะ คือสีของน้ำมันเป็นสีที่แบบเหมือนอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันเป็นสีที่เหมือนผสมสีฟ้ากับสีเขียวมรกตอะทุกคน คือถ้าเป็นในคลิปเนี่ยเหวินแอบเพิ่ม temperature ให้มันดูอบอุ่นขึ้นเนาะ แต่ว่าสีจริงก็ยังสวยทุกคน สีสวยมากๆ สีใกล้เคียงกับในคลิปเลยนะคะ
น้ำใสมาก ใสมากเลยอ่ะ
น้ำไม่ขุ่นเลย ใสเห็นดิน น่าเล่นจริง เล่นไหม
มีห้องน้ำให้เปลี่ยนชุดไหม
ไม่มี
เราต้องไปแหลมพรหมเทพ เปลี่ยนชุดทันไหมวะ
สิ้นเดือน
โอ้ยน้ำตรงนี้ใสมาก
เนี่ยเหมือนเล่นตรงนี้ก็ได้ มันมีปูลมด้วย เฮ้ยมีลูกปลาว่ะ
ไหน
ลูกฉลามนั่นนั่นนั่น
ไหน ทำอะไร
ลูกปลา มุดเข้าไปในซอกหิน อยู่เหมือนปลาฉลาม
ปลาฉลามเกยตื้นนะ
ลูกมัน ดูสิ
โอ้ยน้ำใสมาก น้ำใสมาก
ตอนนี้เหวินกำลังขึ้นไปที่แหลมพรหมเทพนะคะ ซึ่งทางตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางที่เตกับโอเอ๋วขึ้นไปแก้บนด้วยกันเนาะ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ ก็คือแหลมพรหมเทพนั่นเอง เป็นหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนาะ เพราะว่าเป็นซีนจบที่แสนจะสวยงามมากๆเลยทุกคน ก็ วิวข้างบนสวยมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ย ค่อนข้างสบายเลย แต่ว่าวันนี้วันที่เหวินไปเนี่ย เป็นวันที่ฟ้าปิดนะคะ ทุกคนเลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆเหมือนในซีรีส์เนาะ แต่ว่าท้องฟ้าสีสวยมากทุกคนค่อนข้างพาสเทลเลย แล้วก็ช่วงที่เหวินไปเนี่ย
เมฆบังจ้า
เป็นช่วงที่ เหมือนกับว่าถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นช่วงที่โควิดค่อนข้างจางลงเยอะแล้วนะคะ แล้วคนก็เหมือนกับว่าเพิ่งจะเริ่มออกมาเที่ยวกัน ก็เลยมีคนไม่เยอะเนาะ ซึ่งสารภาพเลยว่า เหมือนเป็นคนหนึ่งที่ชอบสถานที่ท่องเที่ยวที่คนไม่ค่อยเยอะนะคะทุกคน แต่ก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะ เพราะว่าก็จะทำให้ ทั้งร้านค้าเอยหรือว่าบริการต่างๆเนี่ยค่อนข้างซบเซาลงเยอะ อย่างที่เหวินได้ไปนั่งคุยกับ ร้านนวดที่เหวินได้ไปนั่งในวันแรกเนี่ย เขาตั้งใจจะปิดร้านเลยทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอโทษด้วยจริงๆที่ไม่สามารถตัดให้สั้นลงกว่านี้ได้แล้วเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขไปกับคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ